คณะกรรมการที่ดินทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมและก็คณะกรรมการนะครับและก็สมาชิกสภาผู้แทนและก็ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับคือท่านนฤทธิ์ เหลืองรัตน์นะครับและก็เรียนหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานผู้แทนภาคประชาชนผู้แทนสื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับกับผมนายก้องสกุลจันทราชนะครับรองผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงในนามของข้าราชการและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาต้อนรับคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรในโอกาสที่ได้มารับฟังความคิดเห็นของประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดพัทลุงในวันนี้นะครับจังหวัดพัทลุงเป็นจังหวัดขนาดกลางตั้งอยู่กลางภาคใต้ของฝั่งตะวันออกติดทะเลสาบพัทลุงสงขลาซึ่งมีทะเลน้ำจืดน้ำกร่อยมีประชากรประมาณ ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด และก็ผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดพัทลุงปีหกสี่มีมูลค่าทั้งหมด สี่หมื่นสามพันสี่สิบเก้า ล้านบาทรายได้ส่วนใหญ่ของจังหวัดพัทลุงมาจากผลผลิตภาคเกษตรกร สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ภาคบริการ ห้าสิบสี่จุดสาม และก็ภาคอุตสาหกรรม สิบสองจุดห้า พัทลุงมีเป้าหมายหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการพัฒนาทางด้านเกษตรการท่องเที่ยวโดยจังหวัดพัทลุงมีสถานที่ที่ทรงคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมและร่ำรวยไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรมและก็ความเชื่อประเพณีมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนศึกษาหาความรู้ประกอบกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายยึดมั่นในทางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกทั้งรัฐบาลให้ส่งเสริมให้เป็นเมืองท่องเที่ยวรองทำให้จังหวัดพัทลุงนะครับได้รับความสนใจจากบุคคลภายนอกเข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนในจังหวัดพัทลุงมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องในนามของประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงกับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คณะกรรมการที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนนะครับได้มารับฟังความคิดเห็นในประเด็นเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นบริเวณลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและก็ลุ่มน้ำทะเลทะเลสาบอื่นที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหารวมทั้งการอนุรักษ์การฟื้นฟูและก็การพัฒนาลุ่มทะเลสาบสงขลาและก็ลุ่มทะเลสาบอื่นๆกระผมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานผู้แทนภาค ประชาสังคมและผู้แทนสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงทุกท่านที่มาประชุมณที่แห่งนี้มีความพร้อมและก็ยินดีที่จะนำคำชี้แนะของคณะกรรมาธิการมาขับเคลื่อนใช้ในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาจังหวัดพัทลุงต่อไปและลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านได้รับชมวิดีทัศน์เกี่ยวกับจังหวัดพัทลุงและก็หลังจากนั้นเสร็จกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมาธิการได้กรุณากล่าวแนะนำวัตถุประสงค์ของการศึกษาดูงานในครั้งนี้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมต่อไปครับ